โอเคครับก็ผมแฟมในเกมในก็แฟมนั่นเองวู้ฮู้วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเกมของ GM กันนะครับชื่อ A Night Official แล้วก็ไปติดตาม GM กัน Official ด้วยโอเครีบเล่นเบื่อ โอเคโอเคโอเคขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจบลาบลา ลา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  Surprise motherfucker เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำกูจะเข้าห้องน้ำ นั่นแหละกุญแจ เนื้อของเล่น เนี่ย แค่นี้ โอเคมันอยู่นั่นแล้วนะเซฟ โอเคหยิบกุญแจนั่นไงไปเถอะตะกี้อู้รีบกลับดีกว่า ทุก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 รอให้มันมาเหมือนกัน ค่อยรีบ ฉันรู้นะว่าน่าจะมาไหน มันมา อยู่ไหนอยู่ไหนนั่นไงมาแขนยังยาว โอ้ แขนยาวยาว ลูฟี่เหรอ ลูฟี่ไปแล้วลูฟี่ไปแล้วโอเค ลูฟี่พ่อตายยังกระดู ซารีบอีกรีบอีกรีบอีก เนี่ยยังไม่จบยังไม่จบ ที่ มึงวิ่งตามกูทัน มึงชนะกูได้เก่งเกิน เก่งเกิน ไอ้สัตว์ยังมีหน้ามาไว้ อี น่ากลัว แล้วจะมาทางไหนอีกทีนี้ นี่ เดี๋ยวไป เก็บเงินดูเผื่อได้มันเก็บไม่ได้นะที่จริงผมลอง โอเค แกจะว่า ตั้งแต่กูว่าเลยเซอร์ไพรส์มากเลย มึงเดินมาเลยไอ้สัส จนกว่ามึงจะซีมองเท่งแปะ หยิบเล่นเลยกูหยิบเล่นให้ดูต่อหน้าต่อตา ไม่มีอะไร ห้องน้ำไม่มีอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเคไอ้เหี้ยเต้ นี่เป็นนามสกุล ว่าเหี้ยอะไรไม่เจอเลยเนี่ย ไหนดูดิ Take on take in official back for มึงต้องเกิดถ้าไฟกระพริบนานเนี่ยนั่นไงแม่ง ก็ปิด แกมึงได้พิสดารมากเลยเนี่ย ดูหน้ามึงดีกว่า เฮ้ยมันอยู่ไหนอะเฮ้ย หันซ้ายหันขวาไม่อยู่วาบกลับช่างหัวพ่อสิ ช่างหัวพ่อสิ ช่างหัวพ่อสิ กูเปิดไปก่อนเลยมึงมามึงมา มึงมาโผล่ให้กูเห็นละกัน มาแล้วไอ้สัส Open the door Fuck you Fuck you แปะก็เก็บไม่ได้ เย็ดแม่ เย็ดแม่เก็บไม่ได้แปะ ก็ไปซ่อนห้องน้ำ กูหาทางออกไม่เจอ อีเหี้ย มันจะได้มาชาติหนึ่ง ชาติหนึ่งปิดประตู ทุเรศบอกแล้วลูกกำได้เลย ได้เลยนั่น กำจัดเฮ้ นี่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย นี่ว่าตรงนี้ก็ แล้วมันต้องหาอะไรในนี้เลยนี่มึงกูหาเหี้ยอะไรไปเจอแล้วดิไอ้สัส ไอ้นี่เปิดไอ้นี่เปิดได้ไหมเนี่ยบิ๊กบอยอยากรู้ บิ๊กบอยสิ่งมีชีวิตอยากรู้ บิ๊กบอยสิ่งมีชีวิตอยากเห็นฮะ มันอยู่ไหนเนี่ยมองซ้ายมองขวาฮะมาอยู่แล้วไปดิเฮ้ยควายโง่อย่างนั้นแหละกูโง่กำลังใช้ได้เลยเนี่ยกูชอบ ชอบ จะลองเกิดตรงนี้ก่อน มาเกิดเลย ผมตักว่าแล้ว ปิดประตูหาพ่อนี่ ปิดประตูโป้งใส่หน้าเราเอาเงินในบัญชีแม่งเลย ขี้เกียจละแปะกูก็เอาไม่ได้เหมือนเดิม แล้วกูจะต้องไปไหนแล้วเนี่ย dispenser ต้องบอกเลยกูต้องไป อีสเปนเซอร์ยังบอกกูเลย เรียนไอ้สัสมาแล้ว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 เดี๋ยวกูต้องเรียนห้องลืม มาว่าแล้ว กูปิดนะ ปิดอัดหน้า แล้วกูจะออกไปข้างนอกยังไงนี่คือประเด็นที่กูต้องทำ นี่คือประเด็นที่จะตอบทุกคนจะออกไปยังไง ในเมื่อมีห้องน้ำโง่อยู่หนึ่งอัน กับสิ่งนี้หนึ่งอัน นี่ร้านกูมีอยู่แค่อย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่มาวะพ่อมตาย พ่อมตายวันตึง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 พ่อมตาย กูไม่เอาหมดแล้วเว้ยหัวร้อนเฮ้ย มา เอายังไงวันนี้ก็ขอลาก่อนสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็มาโหลดแม่งเลยกูหัวร้อน แล้วก็เล่นกันได้เลยนะ งั้นก็ ไปดูกันว่าช่องเขาคือช่องไหน นี่แหละช่องเขาเอามาติดตามกันได้เลย และฉันก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยเพราะก่อนที่กูไปชิบหายจะไปเล่นเกมเว้ยบ๊ายบาย